ใหญ่ไปคิดเอาเองว่าตายแล้วเดี๋ยวคงได้เป็นมนุษย์อีก ความตายมีแน่นอน แต่หลังจากตายแล้วเนี่ย นะความเป็นเรายังอยู่ในจิต จิตไปสร้างภพใหม่ต่อไป แล้วภพใหม่ต่อไปจะเป็นอะไร พระองค์บอกว่ามนุษย์ที่ตายแล้วเนี่ย ได้กลับมาเป็นมนุษย์เลยอีกเนี่ย เหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ เทียบกับผืนดินในมหาปฐพี นั่นแสดงว่าถ้าเราไม่ถึงโสดาบันเนี่ยโยม ไอ้ที่เราคิดว่าหลังจากตายแล้วเราจะได้เป็นมนุษย์อีกเนี่ยอันนี้คิดเอง ถ้าผู้เจ้าตรัสรู้จริง ผู้เจ้ามีความรู้จริง ไม่มาหลอกเราไม่มาโกหกเรา เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง ว่าหลังจากตายแล้วนะถ้าเราไม่ถึงโสดาบัน เราจะไม่มีโอกาสได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ นะเปอร์เซ็นต์ที่ได้มาเกิด น้อยมากๆดินปลายเล็บกับดินทั่วทั้งโลกแทบจะเทียบเปอร์เซ็นต์กันไม่ได้ พุทธเจ้าบอกเหลือแค่นี้ ทีนี้ จะได้เป็นมนุษย์อีกเมื่อไหร่ พุทธเจ้าบอกนู่นนะ นานเท่ากับการเกิดของสัมมาสัมพุทธะอีกสักครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปก็นู่น เมื่อมนุษย์เนี่ยอายุยืน อายุลดลงไปเหลือสิบปีแล้ว ตีกลับยืนไปใหม่ถึงอายุ แปดหมื่น ปี ไม่ต่ำกว่าเก้าสิบเอ็ดกัป นานหลายล้านปี เราถึงจะได้ความเป็นมนุษย์อีกสักครั้งหนึ่ง เพราะความเป็นมนุษย์นั้นสัตว์ทั้งหลายเนี่ยได้มาได้ยาก ทุกคนในที่นี้ถูกเรียกว่าสัตว์ทั้งหมดเทวดาก็เป็นสัตว์นะสัตว์คือผู้ที่แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ ดังนั้น สัตว์จะได้อัตภาพเป็นมนุษย์สักครั้งเนี่ยนานมาก คราวนี้ได้ละ ถ้าไม่ถึงโสดาบันตายไปปุ๊บจะได้อีกทีเนี่ย นานเท่ากับการเกิดของสัมมาสัมพุทธะสักครั้งหนึ่ง หรือที่พระองค์เปรียบเทียบ น้ำท่วมโลกทั้งใบ แล้วเต่าตาบอด ร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีมาเจอแอกไม้ไผ่ ซึ่งถูกโยนเข้าไปในน้ำที่ท่วมโลกทั้งผืนเนี่ย มันยากมาก จะไปเกิดเป็นเทวดาง่ายไหมพระองค์บอกไม่ง่าย ดังนั้นส่วนใหญ่ ของการที่มนุษย์ตายแล้วก็จะไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย ดังนั้นส่วนใหญ่ ของการที่มนุษย์ตายแล้วก็จะไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย ดังนั้นเราพยากรณ์อนาคตข้างหน้าได้เลยถ้าเราไม่ได้สร้างเหตุ ปัจจัยของการได้ความเป็นอริยบุคคล ดังนั้นนี่คือ สิ่งที่จะชี้ให้เราเห็นว่าอริยบุคคลเนี่ยสำคัญนะ วันนี้แจกคู่มือโสดาบันไปแล้วต้องรีบเปิดอ่านอย่าง